บริการรับทำเว็บไซต์ราคา สามพัน บาทนะครับ ก็เหมาะกับผู้ที่มีข้อมูลไม่เยอะนะครับ หรือต้องการทำเว็บไซต์ขนาดเล็กที่ เอ่อ ลงเนื้อหารายละเอียดคร่าวๆนะครับ เช่นผู้ที่ต้องการทำเว็บประกาศขายที่ดินนะครับ หรือว่า เอ่อ กลุ่มผู้รับงานอีเวนต์นะครับ ก็มีเนื้อหาไม่เยอะนะครับ และก็ไม่ต้องการแสดงข้อมูลต่างๆมากนักเนี่ย ก็เหมาะกับบริการราคา สามพัน บาทนะครับ ทั้งนี้ บริการราคา สามพัน บาทเนี่ย ต่อไปถ้าเกิดถ้ามีข้อมูล ขยายเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็สามารถมาทำเพิ่มเป็น เอ่อ แพ็กเกจ ห้าพันห้าร้อย หกพัน ได้นะครับ โดยเราก็จะใช้วิธีการเพิ่มราคาโดยการ เอ่อ อย่าง จาก สามพัน เพิ่มเป็น หกพัน เนี่ย ก็เอา หกพัน ลบ สามพัน นะครับ เราก็ จะคิดค่าบริการเพิ่ม ในแค่ แค่ สามพัน นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าเกิดท่านดูแล้วนึกภาพไม่ออกหรือ ไม่เข้าใจต้องการสอบถามก็สามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรงเลยนะครับ เลยนะครับ ส่วน host สำหรับบริการ สามพัน เนี่ย host ก็ใช้แบบ ห้าร้อย บาทต่อปีก็น่าจะเพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการแบบดีจริงๆก็มันก็จะมีหลายราคานะครับ ซึ่งแบบดีสุดก็คือ สองพันห้าร้อย ต่อปีนะครับ ก็ รายละเอียดเบื้องต้นคร่าวๆ ราคา สามพัน บาทก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณฮะ